สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกๆท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกเพชรยินดีณประจำวันพฤหัสบดีที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู หมายเลข ยี่สิบสี่ ครับเริ่มแข่งขัน สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปจากสนามมวยราชดำเนินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันนี้กันก่อนครับมาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยหก ปอนด์ เป็นการพบกันระหว่างเป๊ปซี่ชูจีบะหมี่เกี๊ยว จะพบกับเจ้าจอนนี่เพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับ ต่อด้วยคู่ที่สองครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับเป็นทางฝั่งดอกไม้ไฟบอรุ่งโรจน์จะพบกับปากีสถานเอราวัณ ส่วนคู่รองของรายการครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เป็นทางฝั่งมัจจุราชปอพงสว่างจะพบกับแคนชัยพันดักรัตนบุรี และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เป็นการพบกันระหว่างน้ำตาเดือดเกียรติชัดชัยจะพบกับหนึ่งภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับ ก่อนไปดูน้ำหนักและตัวนักมวยหลังชั่งครับในรายการศึกเพชรยินดีฝากแฟนหมัดมวยทุกๆท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปดูน้ำหนักและตัวนักมวยหลังชั่งพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับเปิดหัวคู่แรกชกกันที่เวทพิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์นะครับ ทางซ้ายมือเกงสีแดงครับนี่คือเป๊ปซี่ชูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับนักชกวัยสิบเก้าปีครับมวยจากจังหวัดสุรินทร์ ผลงานฟอร์มหลังของเป๊ปซี่ครับมีชนะคะแนนเจ้าพลายทองคำสิทธิ์ไทยแลนด์ครับ จากนั้นแพ้น็อกที่สองให้กับขุนหารดับชิดบางรัก หลังสุดแพ้คะแนนให้กับพลายทองคำแอสสันปาตองที่ราชดำเนินเมื่อเดือนพฤษภาคมหกแปดที่ผ่านมา ส่วนผู้ชกทางขวามือเกงน้ำเงินครับรายนี้เป็นจอนนี่เพชรยินดีอาคาเดมี่หรือเจ้าเพชรดำชอพิชิตนะครับนักชกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีมวยจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผลงานฟอร์มหลังของเจ้าเพชรดำหรือจอนนี่นะครับมีชนะคะแนนเจ้าเอรุลูกคองตันนะครับจากนั้นแพ้คะแนนให้กับพรหมลิขิตบอลมหาชัยหลังสุดนี้ชนะคะแนนเจ้าศิลปะไทยชูจิบะหมี่เกี๊ยวที่ราชดำเนินครับเมื่อเดือนพฤษภาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับ คู่นี้เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ครับน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้านะครับเป๊ปซี่ขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ด นะครับลด ศูนย์จุดเจ็ด รูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสามกิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ชูจีบะหมี่เกี๊ยวที่สมุทรปราการนะครับ สูงชกเจ้าจอนนี่มาขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบจุดสี่ นะครับ ลดไปสามปอนด์กับอีกจุดสี่นะครับก็ลดไปสามปอนด์กว่าคือกินมาชั่งนะครับในส่วนของรูปร่างช่วงชกของเจ้าจอนนี่นะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรหนักปล่อยๆห้าสิบสามกิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูใกล้เคียงนะครับถ้าตามข้อมูลเนี่ยเป๊ปซี่จะเหลื่อมๆครับได้ร้อยกว่าเล็กน้อยเนื้อตัวดูแน่นนะครับดูกล้ามท้องครับดูชัดแล้วก็ดูเป็นมัดๆด้วยกันทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆนี่พอๆกันนะครับคู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่ครับขวากับซ้ายนะครับมวยทางขวาทางฝั่งเจ้าเป๊ปซี่ครับเป็นมวยที่ครบเครื่องทรงฝีมือเข่านอกได้ในดีนะครับ อาวุธมวยนี่ดูใช้ได้ครับเจ้าเป๊ปซี่แต่เวลาโดนเบียดโดนเสียดสีอาการมวยดูมีแกว่งๆเหมือนกัน ส่วนคู่ชกเจ้าจอนนี่หรือเพชรดำรายนี้เป็นมวยซ้ายฝีมือเชิงตั้งรับเก็บการเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะตั้งของคาทักษะมวยดูดีครับมีนอกมีในแต่ว่าโดนหนักโดนแรงแล้วมีวูบวาบมีโครงเคร่งนะครับ คู่เปิดหัวของรายการครับคู่นี้เชิงชกสไตล์ดูคล้ายกันเลยครับขวากับซ้ายแล้วเป็นดาร์บี้ไฟท์จังหวัดสุรินทร์ด้วย เมื่อเป็นเรื่องไปแล้วครับคู่นี้ผมออกชอบทางฝั่งเจ้าแป๊บซี่นะครับเป็นประเภทเตะขวาต่อยขวาวงนอกฝีมือได้เก็บกันโกโก้โต้แม่นแม่นหรือจะเดินจับในปั้มตีก็ดูแข็งแกร่งดูแข็งแรงวงนอกดูใกล้เคียงคู่ขี้แป๊บซี่ยังมีจังหวะวงในเพลงเข่าที่ให้ลุ้นอีกหนึ่งช็อตนะครับเบียดไปเบียดมาเอดิกาทีน่าจะดูดีกว่าคู่ชกครับคู่หนึ่งของรายการครับออกชอบทางฝั่งเจ้าแป๊บซี่ชูจีบะหมี่เกี๊ยวมองดูชนะเจ้าจอนนี่เพชรยินดีอะคาเดมี่หรือเจ้าเพชรดำชอพิชิตนะครับ มาต่อที่คู่ที่สองของรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับทางซ้ายมือเกงสีแดงครับนี่คือดอกไม้ไฟบอลลุ่งโรจน์หรือรถสวยจัดเจดหรือสันติอุบลนะครับนักชกวัยสิบเก้าปีจากจังหวัดอุบลราชธานีผลงานฟอร์มหลังของดอกไม้ไฟนะครับมีชนะที่สาม บัลลังก์เพชรเปิ้ลนครนะครับจากนั้นแพ้คะแนนให้กับสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมหลังสุดนี้ไปแพ้คะแนนให้กับเจ้าดวนเก้าเก้า ท็อปเฟลี่ยิมนะครับที่รายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส ครับราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์เมื่อเดือนเมษายนหกแปดที่ผ่านมานะครับ สูงชกทางขวามือครับรายนี้เป็นปากีสถานเอราวัณหรือปากีสถานด่านนอกเฟเมรี่ นักชกวัยสิบเก้าปีครับจากจังหวัดปัตตานีนะครับผลงานฟอร์มหลังของปากีสถานครับมีแพ้คะแนนให้กับเพชรสีแดงสิเจริญทรัพย์ จากนั้นชนะคะแนนเจ้าสู้บอลสิทธิ์หนุ่มน้อยหลังจากนั้นแพ้คะแนนให้กับเจ้ายอดธนนชัยสจิตประเสริฐที่ราชดำเนินครับตั้งแต่ตุลาคมปีหกเจ็ดนะครับแล้วก็ห่างหายเรือสังเวียนไปพักใหญ่ๆนะครับไฟนี้กลับมา หวนคืนสู่สังเวียนอีกครั้งนะครับคู่รองอคู่คู่ที่สองของรายการนะครับคู่นี้ดูจากฟอร์มผลงานหลังนี่ดูแล้วก็คล้ายๆกันนะครับเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าดอกไม้ไฟขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยเก้าจุดเจ็ด ลดปอนด์กับอีกจุดเจ็ดนะครับลดไปปอนด์กว่ารูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรน้ำหนักไปปล่อยห้าสิบสองกิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสันติอุบลที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สูงชกเจ้าปากีสถานครับขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยแปดจุดหก นะครับลด ศูนย์จุดหก รูปร่างช่วงชกนี่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรน้ำหนักไปปล่อยห้าสิบสี่กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเอราวัณที่จังหวัดยะลานะครับคู่นี้ดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกปากีสถานจะได้รอยได้ใหญ่นะครับได้เปรียบช่วงส่วนดอกไม้ไฟจะสั้นกว่าครับ เล็กกว่าเสียเปรียบช่วงชกแต่ได้ทางกว้างทางหนาในส่วนของเนื้อตัวดูใช้ได้ทั้งคู่นะครับน้ำหนักปล่อยๆปากีสถานจะดูใหญ่กว่านะครับคู่นี้ ประเภทซ้ายกับขวาอีกหนึ่งคู่นะครับ มวยซ้ายอยู่ตรงฝั่งเจ้าดอกไม้ไฟครับเตะซ้ายต่อยซ้ายหนักแรงครับรายนี้ดุดันจิ้มหน้าจิ้มท้องซ้ายนี่ทั้งแถบเลยครับลูกหนักลูกลูกแรงดูดีครับเจ้าดอกไม้ไฟมาสอกอันตรายด้วยแต่ว่าวันนี้จะสั้นกว่าแล้วก็ดูจะเสียเปรียบช่วงนะครับส่วนผู้ชกเจ้าปากีสถานครับรายนี้เป็นมวยขวารูปร่างดีชนตื้อเดินเสียบเดินแทงเข่าแบบแทงเจ็บนะครับได้รอยได้ใหญ่เข่าในดูเหนียวแน่นดูดูดีครับแล้วเป็นมวยที่ ความขยันความพยายามนี่ดูใช้ได้เลยนะครับสำหรับเจ้าปากีสถานแต่ว่าถ้าพูดถึงความต่อเนื่องช่วงหลังๆนี่จะดูเป็นรองหายจากเมืองกรุงไปนานครับแล้วเป็นมวยเข่าก็ต้องใช้แรงครับก็ต้องดูว่าเรี่ยวแรงพละกำลังเนี่ยจะเร่งขึ้นจะฮึดได้มากน้อยขนาดไหนนะครับคู่ที่สองของรายการครับคู่นี้ซ้ายกับขวานะครับเมื่อไปถึงกันไปแล้วผมผู้ชมทางฝั่งเจ้าดอกไม้ไฟนะครับเล็กกว่าสั้นกว่าก็จริงครับแต่ช่วงหลังเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ตลอดความต่อเนื่องความสม่ำเสมอนี่จะดูว่ามีมากกว่าแล้วก็ช่วงหลังๆนี่เจอแต่พวกประเภทโอ้โหตัวท็อปท็อป ของดีๆเบอร์ใหญ่มาทั้งนั้นเลยนะครับด่วนเก้าเก้าอย่างนี้สั่งฟ้าอย่างนี้นะครับและที่สำคัญครับดอกไม้ไฟแกลูกหนักลูกแรงดูดีครับจังหวะเข้าเบรกเขาทำแกนี่ออกเป็นชุดเลยนะครับรายนี้เตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับมีเตะขาเจาะยางมีต่อยหน้าต่อยท้องรุ้งลำตัวนะครับลูกหนักลูกแรงนี่ดูว่าจะลุ้นได้แล้วก็เปลี่ยนเกมได้ตลอดนะครับวันนี้ปะทะกันไปแล้วมากยกน่าจะดูดีกว่าคู่ชกครับคู่สองของรายการออกชอบหลังฝั่งดอกไม้ไฟบอลลุ่งโรดดูว่าชนะเจ้าปากีสถานเอราวัณนะครับ มาต่อที่คู่ที่สามครับรองแข่งของรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับ ทางซ้ายมือครับนี่คือเจ้ามัจจุราชปอพงสว่างนะครับนักชกวัยสิบแปดปีจากจังหวัดหนองบัวลำพูผลงานฟอร์มหลังของมัจจุราชครับมีชนะคะแนนเจ้าจอมเดชไซรัสยิมนะครับ จากนั้นแพ้น็อกที่สี่ให้กับเก่งสยามสิทธิ์บรรสกล หลังสุดแพ้น็อกที่สี่ให้กับหนึ่งภูสิงห์วัฒนหลวงภูสวงนะครับที่ราชดำเนินเมื่อเดือนเมษายนหกแปดที่ผ่านมาผลงานสามไฟต์ของมัจจุราชชนะหนึ่งครั้งแพ้สองครั้งแล้วสองครั้งที่แพ้หลังสุดนี่แพ้น็อกทั้งสองครั้งเลยนะครับไฟนี้ต้องหาฟอร์มเก่งนะครับเจ้ามัจจุราชและกู้ ความมั่นใจให้กับตัวเองต่อไปนะครับสูงช่วงทางขวามือเก่งน้ำเงินครับและนี่เป็นแคนชัยพันดักรัตนบุรีนะครับหรือแคนชัยช่างนุ่นศรีสะเกษนักชกดาวรุ่งวัยสิบห้าปีครับจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับผลงานฟอร์มหลังของแคนชัยครับมีชนะคะแนนเจ้าเพชรพัชระศูนย์กีฬากุดฉิมนะครับ จากนั้นแพ้คะแนนให้กับเพชรดำสิทธิ์เอราวัณนะครับหลังสุดที่ชนะที่สามเพชรรุ่งสกเอกวินนะครับที่รังสิตเมื่อเดือนพฤษภาคมหกแปดที่ผ่านมาผลงานสามไฟต์แคนชัยชนะสองแพ้หนึ่งนะครับคู่นี้แบบพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้ามัจจุราชขึ้นชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหกขาด ศูนย์จุดสี่ รูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรน้ำหนักไปปล่อย ห้าสิบแปดถึงห้าสิบเก้า กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรนาคาจังหวัดอุตรดิตถ์ ส่วนคู่ชกเจ้าแคนชัยขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ด ลด ศูนย์จุดเจ็ด นะครับรูปร่างช่วงชกนี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรน้ำหนักไปปล่อย ห้าสิบเก้า กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพันดักรัตนบุรีที่จังหวัดสุรินทร์นะครับคู่นี้ ดูจากรูปร่างช่วงชกดูว่าแคนชัยจะลอยๆกว่านะครับได้เปรียบช่วงชกอยู่เล็กน้อยเนื้อตัวดูแน่นครับดูเป๊ะทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆดูแล้วพอๆกันครับคู่นี้ขวากับซ้ายอีกหนึ่งคู่นะครับและเป็นประเภทสดกับเก่านะครับมวยเก่าเกมรุ่นพี่นี่อยู่ทางฝั่งเจ้ามัจจุราชนะครับเป็นมวยไฟเตอร์เปิดเกมเดินชนเตะนำปั้มตีบุกบูสู้ ความขยันความพยายามดีครับและแกมีฮึดตลอดนะครับแต่ว่าร่างกายความสดแล้วก็ความหลากหลายจังหวะมวยนี่จะดูเป็นรองนะครับเจ้ามัจจุราชช่วงหลังแกแบบแหมแพ้น็อกมาลวดเลยครับร่างกายนี่ดูว่าจะเป็นรองแล้วทรงมวยแกไม่ค่อยสวยครับทรงมวยแกจะดูว่าโฉงฉางนะครับคือมีดุดมีรวมด้วยนะครับสำหรับเจ้ามัจจุราชส่งโชคเจ้าแคนชัยรุ่นน้องครับนี่เป็นมวยซ้ายแต่ซ้ายต่อยซ้ายแต่นั้นปั้มตีนอกได้ในแข็งแกร่งนะครับได้หนุ่มได้สดครับเจ้าแคนชัยแต่ว่าลูกบูลูกดุดันลูกหนักแรงนี่จะจะดูเป็นรองนะครับไฟนี้ก็ใจพี่ใจน้องอีกหนึ่งครั้งครับสำหรับเจ้าแคนชัยถ้าโดนแล้วไม่ตกใจโดนแล้วทนได้ก็มองว่าได้ลุ้นนะครับแต่ถ้าโดนแล้วสะดุ้งจักจี้ออกอาการนี่ก็ดูว่าจะเสร็จได้เหมือนกันนะครับ คู่นี้อายุอายุอานามนี่อายุมวยนี่ห่างกันสิบสามปีนะครับห่างกันเป็นรอบเลยนะครับ คู่รองของรายการครับคู่นี้ขวากับซ้ายสดจะบทเก่าหรือว่าเก่าจะเอาอยู่ เมื่อพิสูจน์ไปแล้วครับผมออกช่วงทางฝั่งเจ้าแคนชัยนะครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดเลยครับรายนี้นอกได้ในดีวงนอกแคนชัยก็ฝีมือได้นะครับแต่ตั้งขวางคานะครับส่วนจังหวะจับในล็อกในดูเหนียวแน่นดูแข็งแกร่งครับทรงมวยจังหวะมวยดูจะนิ่งดูจะรัดกุมกว่านะครับรวมถึงอาวุธมวยความหลากหลายก็ดูว่าจะมีเยอะกว่าด้วยวันนี้เบียดไปเบียดมาน้องทีพี่ทีพลักกันไปดูว่าสดน่าจะบทเก่านะครับคู่รองของรายการครับออกช่องฝั่งเจ้าแคนชัยพนักรัตนบุรีดูว่าชนะเจ้ามัจจุราชปอพงสว่างนะครับ และถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับทางซ้ายมือนี่คือน้ำตาเดือดเกียรติชัดชัยนะครับนักชกวัยยี่สิบสองปีครับมวยจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผลงานฟอร์มหลังของน้ำตาเดือดครับมีแพ้คะแนนให้กับทรงเดชเพชรนาคาจากนั้นชนะคะแนนเจ้าเก่งสยามสิทธิ์บอลสกล หลังสุดชนะคะแนนเจ้าเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลครับย้ำชัยอีกครั้งที่ราชดำเนินเมื่อเดือนพฤษภาคมหกแปดที่ผ่านมา สูงช่วงทางขวามือนี่คือหนึ่งภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวงหรือหนึ่งภูสิงห์กล้วยบางคอนแหลมนักชกวัยยี่สิบสองปีนะครับมวยจากจังหวัดศรีสะเกษผลงานฟอร์มหลังของหนึ่งภูสิงห์ครับมีแพ้คะแนนให้กับสมิงทองเพชรเกียรติเพชรที่อ้อมน้อยตั้งแต่ สิงหาคมปีหกเจ็ดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นห่างหายไปพักใหญ่ครับ หกเจ็ด เดือนครับกลับมาขึ้นมาอีกครั้งมาแพ้คะแนนให้กับฝรั่งขมปอคงทันดีครับที่รังสิตหลังสุดนี้แจ้งเกิดได้ชนะที่สี่เจ้ามัจจุราชปอพงสว่างที่ราชดำเนินเมื่อเดือนเมษายนหกแปดที่ผ่านมานะครับคู่เอกนำรายการครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าน้ำตาเดือดขึ้นชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบหก จุดหนึ่งนะครับลด ศูนย์จุดหนึ่ง รูปร่างช่วงชกที่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆหกสิบสองกิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติฉัตรชัยที่กำแพงเพชร ส่วนคู่ชกเจ้าหนึ่งภูสิงห์นะครับขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้า มาขัดไป ศูนย์จุดห้า นะครับรูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆหกสิบสองกิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยปอพินพัฒน์ คู่นี้ดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยเป็นมวยที่รูปร่างโครงสร้างดีทั้งคู่เลยนะครับดูใกล้เคียงคู่ขี้เลยครับถ้าตามข้อมูลนี่น้ำตาเดือดจะเหลี่ยมๆครับลอยกว่าเล็กน้อยเนื้อตัวดูเป๊ะดูเป๊ะทั้งคู่ แล้วน้ำหนักไปปล่อยดูแล้วก็พอๆกันนะครับ คู่นี้เป็นมวยประเภทขวากับซ้ายอีกหนึ่งคู่นะครับมวยช่วงแรกตามลายถ่ายทอดสดทางทีวีนี่เป็นมวยคนละทางทั้งสี่คู่เลยนะครับแล้วคู่นี้เป็นประเภท ขวากับซ้ายนอกกับในแข้งกับเข่านะครับเป็นมวยคนละสไตล์นะครับมวยเปิดเกมเดินชนนี่อยู่ทางฝั่งน้ำตาเดือดนะครับเป็นมวยขวาครับเตะนำปล้ำตีชนตื้อเดินเสียบเดินแทงรายนี้เข่าแหลมแทงเจ็บเลยครับเป็นมวยที่บุกบูสู้ดีนะครับเจ้าน้ำตาเดือดเข่าในดูแข็งแกร่งแต่ว่าฝีมือเชิงหลักเหลี่ยมจะดูเป็นรองนะครับตามทรงตามเชิงน้ำตาเดือดนี่จะชนะก็ต้องลุ้นที่เข่าในครับต้องอัดต้องเบียดต้องชนล้อถ้ามายึกยึกยักยักคิดช้าทำช้านี่ก็ดูว่าจะเข้ารองแข่งได้น้ำตาเดือดนี่ต้องลุ้นท้ายลุ้นที่เข่าในปลายนะครับส่วนคู่ชกเจ้าหนึ่งภูสิงห์ไรที่เป็นมวยซ้ายตั้งรับฝีมือเชิงดีดักเตะดักแทงเก็บกันบังโต้รายนี้ซ้ายทั้งแถบนะครับ หลักเหลี่ยมเชิงอาวุธมวยนี่ดูดีครับเจ้าหนึ่งภูสิงห์แต่ว่าลูกบู๊ลูกดุดันแล้วก็เข่าในนี่ดูจะเป็นรองนะครับถ้าผิวได้ตลอดทั้งห้ายกก็มองว่าได้ลุ้นที่ความหลากหลายแต่ถ้าโดนอัดโดนเบียดแล้วเหี่ยวแผ่วยุบย่นนิดเดียวเมื่อไหร่ก็เสียได้ทันทีเหมือนกันนะครับเพราะว่าของเดิมๆของหนึ่งภูสิงห์นี่ก็เป็นมวยที่การยืนระยะบางครั้งบางทีมีเหี่ยวมีแฟบนะครับ คู่ เอกนำรายการครับคู่นี้ ขวากับซ้ายนะครับนอกกับในครับเมื่อเปรียบเทียบแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งเจ้าน้ำตาเดือดนะครับประเภทเดินอัดเดินเบียดเดินเสียบเดินแทงเบียดเสียดสีชนตื้อถึงตัวตลอดนะครับไฟนี้เก็บซ้ายได้บางซ้ายอยู่จังหวะวงนอกอาจจะดูอึดอัดหน่อยแต่พอยืดเยื้อเองทีคาดทีเข่าวงในเนี่ยดูจะแข็งแกร่งแข็งแรงและดูจะได้เปรียบครับเพราะว่าแกยกเสียบแต่ละทีเนี่ยได้ทั้งซ้ายและก็ขวาเลยนะครับเป็นมวยที่การยืนระยะมั่นคงด้วยวันนี้ปะทะไปแล้วมากยกน่าจะดูดีกว่าคู่ชกนะครับคู่เอกนำรายการครับออกชมลงฟังน้ำตาเดือดเกียรติชัยดูว่าชนะเจ้าหนึ่งภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับเดี๋ยวเรามาชวนครับมวยรักมวยชอบครับในช่วงหลังช่างศึกเพชรยินดีกันอีกสักครั้งนะครับคู่ที่หนึ่งของรายการครับออกช่วงฝั่งเป๊ปซี่ชูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับนอกได้ในแข็งแกร่งวงนอกดูใกล้เคียงคู่ขี้ เจ้าเป๊ปซี่ก็ยังมีจังหวะวงในเพลงเข่าที่ให้ลุ้นอีกหนึ่งช็อตนะครับมองว่าชนะเจ้าเพชรดำชอพิชิตหรือเจ้าจอนนี่เพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับต่อด้วยคู่ที่สองนี่ออกช่วงหลังฝั่งเจ้าดอกไม้ไฟบอลรุ่งโรจน์นะครับช่วงหลังนี่จะเคลื่อนไหวอยู่เป็นประจำชกอยู่ต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่าเล็กกว่าสั้นกว่าก็จริงนะครับในส่วนของรูปร่างแต่ว่ารายนี้ลูกบู๊ลูกดุดันดูดีครับแล้วก็หนักแรงด้วยมองว่าชนะเจ้าปากีสถานเอราวัณส่วนคู่รองของรายการที่ออกชอบเป็นมวยดาวชาบูนะครับไปที่เจ้าแคนชัยพนักรัตนบุรีครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดนะครับร่างกายดูจะดีกว่าแล้วอาวุธมวยความหลากหลายก็มีเยอะด้วยวันนี้มองว่าชนะเจ้า มัจจุราชปอพงสว่างนะครับและคู่เอกนำรายการนี้ออกชอบเป็นมวยดาวหมูกระทะนะครับไปที่เจ้าน้ำตาเดือดเกียรติจัดชัยครับเดินอัดเดินเบียดเดินเสียบเดินแทงเข่าแหลมแทงเจ็บครับคือแกขยันยกขยันเสียบไปเรื่อยนะครับคู่ชกนี้เตะได้เตะไปผิวได้ผิวไปครับหยุดเตะหยุดผิวเมื่อไหร่เสร็จทันทีมองว่าชนะเจ้าหนึ่งผู้สิงห์วัดที่โนหลวงปู่สวงนะครับก็จบเลยนะครับกับช่วงหลังช่างครับในรายการสุดเพชรยินดีแฟนมวยชอบใครครับชอบมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านครับร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ